ชีวิตจิตใจนี้จะ คืบคลานต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เรียกว่าพอในขั้นนี้ของความตายเมื่อมันถึงขั้นนี้เราจนใจด้วยกันทุกคนแต่เวลายังไม่ถึงขั้นนี้แล้วขอให้พากันอุตสาห์พยายาม ชีวิตคือความเป็นอยู่แห่งร่างกายของเรานี้ เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์มีวันที่จะแตกจะดับจะตายได้ด้วยกันทั้งนั้นแต่จิตใจนี้ไม่เคยมีป่าช้า ไม่เคยตายไม่เคยชิบหาย และสมบุกสมบันต่อภพต่อชาติต่อความทุกข์ความลำบาก ทรมานตนประจำมากี่ภพกี่ชาติจนกระทั่งบัดนี้ แล้วออกจากนี้แล้วก็ไม่หยุดนะเรามาเป็นมนุษย์นี้ก็หยุดยุติเพียงแค่เป็นมนุษย์ในชาตินี้ก่อน พอชีวิตลมหายใจของมนุษย์นี้ขาดลงไป ร่างของเปรตของผีจะเข้ามาได้ถ้าเราเป็นคน ชอบทำบาปทำกรรมแล้วร่างของเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็จะสวมเข้ามาในจิตวิญญาณดวงนี้ ถ้าเราเป็นผู้สมัครรักใคร่ใฝ่ใจต่ออรรถต่อธรรมต่องานการกุศลทั้งหลายเนี่ยจิตดวงนี้จึงสวมได้ทั้งร่างดีร่างชั่วร่างเป็นเทพเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมไปจากร่างแห่งคนมีบุญมีกุศลนี่ทั้งนั้นร่างของเปรตของผีร่างของสัตว์นรกนั้นไปจากคนชอบทำบาปทำกรรมแล้วตายแล้วก็ไปลงนรกได้ไม่สงสัยนี่ละจิตดวงนี้นะ ออกจากร่างที่เราว่าเป็นมนุษย์มนุษย์ยืนยันกันทั่วหน้าว่าเป็นมนุษย์พอหลุดลอยจาก นี่แล้วจะเป็นได้ทุกแบบเพราะฉะนั้นจึงให้เตรียมตัวไว้ในทางที่ถูกที่ดี การให้ทานรักษาศีลภาวนา อย่าได้ปล่อยวางขอให้พี่น้องทั้งหลายยึดเป็นหลักฝากเป็นฝากตายไว้กับศีลกับธรรม กับการทำบุญให้ทานนี่ละที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นที่เกาะฝากเป็นฝากตายของเราในเวลาชีวิตหาไม่แล้วจิตจะคว้า หา ที่สิ่งที่เกาะ ถ้าเราสร้างคุณงามความดีไว้ความดีนี้แหละจะเป็นที่เกาะที่ยึดให้แคล้วคลาดปลอดภัยของเราต่อไปถ้าใครมีความรักใคร่ใฝ่ใจกับความชั่วช้าลามกตายไปแล้วจิตก็ต้องเป็นอย่างเดียวกันมันก็ขวายคว้าเท่าเข้าหาบาปบาปนั้นพันเอาเลย แล้วไปตกนรกหมกไหมใครต้องการที่ไหนนรกตั้งแต่ไฟดอกไฟกระเด็นมาถูกเราเท่านั้นเราก็ดีดก็ดิ้นนี่นรก ทั้งหลุมมาเผาเราคนคนคนเดียวคนเดียวเป็นยังไงความทุกข์เราจึงอย่าไปกล้าหาญต่อความทุกข์ความทรมานในแดนนรกซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายกลัวกันทั้งนั้นเหตุใดเราจึงเอานิฤทธาศักดานุภาพมาจากไหนไปกล้าหาญชาญชัยแข่งพระพุทธเจ้าไม่กลัวบาปกลัวกรรมไม่กลัวนรกบกไหม้ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กลัวด้วยกันและสอนโลกทั้งหลายให้ห่างไกลให้หลีกเว้นจากการทำบาปซึ่งเป็นทางแห่งนรกมาด้วยกันทั้งนั้นท่านสอนแบบเดียวกันทำไมเราจึงแบกแนวไปอวดดีอวดดีกว่าพระพุทธเจ้าแล้วไปสร้างบาปสร้างกันหาลบล้างนรกว่าไม่มีไม่มีไม่เข้าเรื่องเข้าเราทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้มาพระองค์ใดก็ตามไม่เคยได้ลบล้างนรกอเวจีหลุมไหนให้ถลอกบอกเปิกหรือล้มเหลวไปได้เลยแต่เหตุใดเราจึง ลบล้างได้ด้วยความสำคัญของเราความสำคัญนี้แหละจะเป็นมหาภัยต่อเราให้รีบลบลบล้างความสำคัญนี้เสียเชื่อตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี ที่พระองค์ทรงเห็นแจ้งสว่างมาแล้วมาสอนพวกเราแล้วยึดไปตามนี้สิ่งใดที่ไม่ดีขออย่าพากันทำ ทำลงไปแล้วมาเป็นค่าศึกกับตัวของเราเองอันใดที่เป็นผลเป็นประโยชน์เช่นการให้ทานรักษาศีลภาวนาทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นผู้ใดก็ตามเป็นประโยชน์นั่นเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่เราให้พยายามค้นขวายในสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นแหละที่จะมาเป็นผู้พึ่งเป็นพึ่งตายของเราเราตายไปเมื่อตายคนบุญตายกับคนบาปตายนี้ต่างกันมากนะ คนบาปตายแม้จะมีคนเคารพนับถือมากเรื่องที่โลกทั้งหลายยนยอสรรเสริญนับถือกันว่าคนนี้เขาเป็นเศรษฐีกระดุมพีมียศถาบรรดาศักดิ์สูงสูงเวลาเขาตายแล้วไปให้เกียรติเขาแห่ล้อมไปกองฟอนเขานั่นแหละเพื่อจะไปเผาศพเพื่อเป็นเกียรติของคนตายก็ไม่มีความหมายอะไรเลย คนไปมากๆไม่มีความหมายที่จะช่วยคนที่ทำบาปบาปกรรมนั้นให้พ้นจากนรกไปได้เลยต้องจมในนรกอยู่โดยดีเพราะฉะนั้นเราจึงให้เตรียมสิ่งที่ช่วยเราได้คือบุญคือกุศลอันนี้ช่วยได้ คนธรรมดาไปเยี่ยมศพไปเผาศพจะมาช่วยเราไม่ได้นะแต่การไปเพื่อความเคารพนับถือประเพณีบ้านเมืองของโลกมนุษย์ถือกันอย่างนั้นเราก็ไป แต่เราอย่าไปด้วยความสำคัญผิดว่าเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ผู้ตายจริงๆไม่ได้เป็นนะเป็นผลประโยชน์แก่ผู้ตายจริงๆคือบุญกุศลของผู้ตายที่สร้างไปแล้วนั่นแหละเป็นอย่างอื่นไม่เป็นบาปก็เป็นบาปของผู้ตายจริงๆจะไปช่วยกันขนาดไหนไม่เป็นผลทั้งนั้นให้รีบแก้ไขดัดแปลงถ้าใครเคยทำบาปอาบกรรมมาแต่ก่อนแก้ไขเสียตั้งแต่บัดนี้ <coughs> ต่อไปเราจะมีความสว่างไสวเบาจิตเบาใจที่จะสร้างกุศลแทนสร้างบาปดังที่ท่านแสดงไว้ว่า ตโมโชติปรายโนแม้เราจะมืดบอดด้วยการสร้างบาปสร้างกรรมเพราะไม่รู้ภาษีภาษาแต่พอเรารู้อรรถธรรมจากครูจากอาจารย์จากคำสอนพระเจ้าแล้วเรามาฟิตตัวใหม่ปฏิบัติตัวเป็นคนดีเราก็มีความสว่างไสวในอนาคตการเราจะมืดมาแต่ก่อนแต่เราสว่างแล้วเราก็ไปได้ด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ให้พากันปฏิบัติตนเสียตั้งแต่บัดนี้ต่อไปนะ หลวงตาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่ เราไม่ได้สอนด้วยความสนใจสนเท่ในบาปบุญมรรคผลนิพพาน เราสอนด้วยความเต็มอกเต็มใจประจักษ์กับหัวใจจริงๆว่าบาปบุญนรกสวรรค์เราไม่ไปทูลถามพระพุทธเจ้าเพราะท่านทรงแสดงไว้แล้วสอนให้รู้ให้เห็นดังที่ท่านสอนไว้เราปฏิบัติหมดเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปถามพระพุทธเจ้าอย่างไรก็ต้องยอมรับยอมรับนี่นำความยอมรับในความจริงทั้งหลายเช่นบาปบุญนรกสวรรค์เป็นต้นนี่แหละมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายอย่าฝ่าอย่าฝืนพระพุทธเจ้าสอนยังไงให้ให้ปฏิบัติตามที่เราเป็นลูกชาวพุทธอย่าดื้อต่อพ่อต่อแม่คือศาสดาองค์เอกของเราเราตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติทุกยากลำบากขนาดไหนการสร้างความดี เอาให้ทุกไป พระพุทธเจ้าสลบถึงสามหนคือสร้างความดีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็เป็นขึ้นมาได้ไอเราไม่ได้ถึงขั้นสลบสลายเราอุตส่าห์พยายามสร้างคุณงามความดีฝ่าฝืนกิเลสที่มันไม่อยากให้ทำความดีไปต่างหาก เราสร้างลงไปทุกยอมรับว่าถูกฝ่าฝืนกันไปผลดีเป็นของเราของเรามันควรที่จะฝ่าฝืนกันไปเรื่อยๆฝ่าฝืนหลายครั้งหลายหนกิเลสมันก็อ่อนกำลังลงไปการก้าวเดินทางศีลทางธรรมของเราก็มีความราบรื่นเป็นลำดับลำดาไปแล้วเราก็ก้าวเดินไปได้สะดวกสะดวกผลสุดท้ายความลำบากลำบนในการสร้างบุญสร้างกุศลนั่นแหละกลับมาเป็นคุณหนุนตัวของเราให้หลุดพ้นจากทุกข์เป็นลำดับลำดาไปเลยทีเดียวดีกว่าที่เรา เอาความสะดวกสบายไปตามกิเลสกิเลสไม่อยากให้ทำไปทำไมไปวัดไปวาไปให้ทานเอาไปแล้วพระท่านกินหมดก็ไปให้ท่านกินจะทำไงก็ไม่ใช่เอาไปให้ท่านกราบท่านไหว้เอาไปท่านกินท่านกินเช่นเอามาให้หลวงตาบัวหลวงตาบัวก็กินอย่าว่าที่อื่นนี่เคยกินข้าวของอาหารของพี่น้องหลายมาตั้งแต่บรรบวชจนกระทั่งบัดนี้ก็พี่น้องทั้งหลายเอามาให้กินก็ต้องกินจะไปตำหนิท่านได้ยังไงขั้นเวลาจะเอาทำบุญให้ทานจะเอาไปให้พระ เอาไปแล้วมันกินทิ้งเปล่าๆไม่ได้ทำไร่ทำนาอะไรมากินเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรนี่กิเลสมันหลอกเราเข้าใจไหม พระท่านไม่ได้มีเนื้อนาข้าวปลาอาหารแต่ท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลก ปุญญาเขตตังโลกัสสะท่านทั้งหลายสวดอยู่ทุกวันทุกวัน พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ท่านปฏิบัติเนื้อนาบุญท่านมีบุญเต็มหัวใจ เวลาไปทำบุญให้ทานกับท่าน มีอานิสงส์มากอานิสงส์มากนั่นแหละเนื้อนาบุญ เราไปทำบุญกับท่านเราก็ได้บุญเต็มหัวใจ